สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้จะไปคุยถึง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพกิเลนผยองกันหน่อย หลังจากที่มีแฟนบอลหลายคนสอบถามเข้ามานะครับ ว่าตอนนี้เมืองทองเป็นยังไงบ้าง พร้อมแค่ไหนแล้ว นักเตะใหม่ปรับตัวได้หรือยัง แล้วก็จะมีนักเตะคนอื่นเข้ามาสู่ทีมอีกหรือเปล่านะครับ วันนี้ไปอัปเดตกันเต็มๆ ไปเริ่มที่เรื่องแรกกันก่อน ไปดูความพร้อมของ เอส ซี จี เมืองทองนะครับ อย่างที่ทราบว่าเมืองทองเนี่ยก็กลับมาซ้อมกันแบบเต็มรูปแบบได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ซึ่งทาง เอส ซี จี เมืองทองเนี่ยเขาไม่มีปัญหาในเรื่องของนักฟุตบอลต่างชาติ นักฟุตบอลต่างชาติทุกคนของเมืองทองเนี่ยอยู่ในเมืองไทยหมดในช่วงที่ฟุตบอลไทยลีกเลื่อนให้กับโควิด สิบเก้า ไม่ได้กลับบ้านเกิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่กับทีมพอสมควรมาเข้าฟิตเนสแล้วก็ซ้อมกับทีมอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแดนเล ไดซึเกะ ซาโตะ ซาดอมีซาเยฟ วิลเลียน พ็อป ลูคัสโฮชา ดังวานลัมเนี่ยอยู่กับทีมตลอด เพราะฉะนั้นความฟิตไม่ต้องห่วงนะครับ นักเตะต่างชาติเหล่านี้พร้อมหมดครับ ขณะที่นักเตะที่ปล่อยยืมตัวไปอย่างวงศกรชัยกุลเทวิน ตอนนี้ก็ยังคงอยู่กับ เอส ซี จี เมืองทองนะครับแล้วก็กาม่าเนี่ยเขาได้เผยถึงประเด็นเรื่องที่ว่าถ้าเกิดฟุตบอลไทยลีกกลับมาแข่งขันได้เร็วกว่าเดิมเนี่ยเมืองทองพร้อมแข่งขันไหม ซึ่งกาม่าเขาบอกว่าไม่มีปัญหานะครับ ถ้าฟุตบอลลีกจะเลื่อนกลับมาแข่งขันเร็วขึ้นกว่าเดิม เมืองทองพร้อมที่จะทำการแข่งขันนะครับ แต่ตอนนี้แค่อยากรู้ว่าฟุตบอลไทยลีกเนี่ยจะมีความชัดเจนว่าจะเตะเมื่อไหร่กันแน่ กาม่าเขาอยากรู้ตรงนี้นะครับและกาม่าก็บอกว่าถ้าหากลีกเปิดกลับมาแข่งขันเร็วขึ้นกว่าเดิมเนี่ยทางเมืองทองพร้อมนักเตะทุกคนพร้อมและเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากเจอแมตช์อยากลงสนามแข่งขันแล้ว แต่ถ้าเกิดลีกยังแข่งในช่วงวันที่ สิบสอง กันยายนตามกำหนดเดิมเนี่ยก็ไม่เป็นไรทีมก็ยังมีเวลาเตรียมทีมต่อไปนะครับ แล้วก็กำลังไปตามแผนที่วางเอาไว้ ซึ่งเรื่องของแท็กติกเรื่องของสภาพร่างกายผู้เล่นโดยกาม่าเขาบอกว่าตอนนี้เมืองทองเนี่ยพร้อมมากไม่ว่าจะแข่งก่อนหรือแข่งตามกำหนดเดิมก็พร้อมลงเล่นนะครับ โอ้ได้ยินอย่างนี้แฟนบอลเมืองทองก็ค่อนข้างสบายใจนะครับ แล้วก็เรื่องของนักเตะใหม่กาม่าก็ได้อัปเดตเหมือนกันในรายของพิชาอุทาภูมินแก้วตาแล้วก็ฉัตรมงคลทองคีรีนะครับที่เมืองทองเสริมทัพเข้ามาในช่วงตลาดไทยลีกรอบพิเศษรอบนี้กาม่าบอกว่าทั้งสามคนก็ปรับตัวกับทีมได้ดีในระดับหนึ่งแต่อาจจะต้องปรับในบางจุดนะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าโอเคอย่างมากซึ่งทุกคนมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อที่จะ ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกาม่ายอมรับว่าในเมืองทองเนี่ยมีการแข่งขันภายในทีมค่อนข้างสูงเพราะมีตัวเลือกเยอะนะครับทั้งตำแหน่งตัวรุกตำแหน่งกองกลางตำแหน่งกองหลังรวมถึงประตูนะครับทำให้การฝึกซ้อมภายในทีมเมืองทองตอนนี้มันเข้มข้นอย่างมากซึ่งกาม่าเขาก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะครับก็ถือว่าพร้อมสุดๆสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองในตอนนี้จากคำพูดของกาม่านะครับแล้วก็มีเรื่องของหนึ่งคนที่น่าสนใจก็คือเรื่องของซาดอร์มีซาเยฟนะครับนักฟุตบอลคนนี้เนี่ยย้ายมาอยู่กับเมืองทองในช่วงต้นฤดูกาลนะครับแต่มาก็ยังไม่ได้ปรับตัวอะไรมากก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงและได้โชว์ฟอร์มการเล่นที่ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับซึ่งในช่วงที่พักเบรกกับโควิด สิบเก้า เนี่ยซาดอร์มีซาเยฟไม่ได้กลับบ้านเกิดนะครับอยู่ที่เมืองไทยซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญเลยเพราะว่าทำให้ซาดอร์มีซาเยฟเนี่ยเขาปรับตัวกับอากาศของเมืองไทยได้ดีกว่าเดิมนะครับคือมาช่วงแรกเนี่ยซาดอร์เขามีปัญหาเรื่องของระบบหายใจนะครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยค้าแข้งในประเทศที่มีอากาศหนาวมากๆแต่พอมาเล่นในเมืองไทยที่มีอากาศร้อนเนี่ยมันต้องปรับตัวพอสมควรซึ่งตอนนี้เนี่ยซาดอร์มีซาเยฟเขาปรับตัวได้แล้วเรื่องนี้มันเป็นผลกระทบอย่างชัดเจนจริงๆนะครับจะเห็นได้ชัดว่าเวลาทีมสโมสรไทยเนี่ยไปเจอทีมจาก เอ เอฟ ซี Champions League ทีมญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือจีนเนี่ยในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบเพลย์ออฟเนี่ยแล้วไปเยือนในช่วงต้นปีเนี่ยอากาศหนาวส่วนอากาศเมืองไทยร้อนเนี่ยมันเห็นได้ชัดนะครับเรื่องของระบบหายใจเรื่องของพละกำลังซึ่ง พอปรับตัวได้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้นักเตะสมบูรณ์ขึ้นซึ่งซาดอร์มีซอเยฟเนี่ยเขาปรับตัวในเรื่องนี้ได้แล้วนะครับก็เป็นข่าวดีแล้วกันและผมอยากให้จับตาฟอร์มการเล่นของซาดอร์มีซาเยฟในช่วงที่ไทยลีกจะกลับมาแข่งขันเพราะว่าน่าจับตามองอย่างมากนะครับในการลงทีมต่างๆภายในสโมสรเนี่ยซาดอร์เล่นดีมากๆครับเป็นทั้งตัวแอสซิสต์เป็นทั้งตัวสอดขึ้นไปยิงเพราะฉะนั้นให้จับตาดูดีๆนะครับขณะที่เรื่องของนักเตะใหม่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรมากนะครับเพราะว่ามันต้องรอเรื่องของฟุตบอลไทยลีกให้คลี่คลายนะครับทั้งเรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องของวันแข่งขันแล้วก็เรื่องของตลาดไทยลีก น็อตพิเศษเนี่ยตกลงว่าจะมีการเลื่อนลงทะเบียนให้เร็วขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ยังไม่มีมาอัปเดตนะครับแต่ก็ได้ยินมาแว่วๆว่าที่เป็นโควต้าอาเซียนก็มีโอกาสได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันต้องรอดูปัจจัยหลายๆอย่างด้วยเรื่องของการเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องรออีกสักพักนะครับในเรื่องของนักเตะใหม่แต่ตอนนี้นักเตะเมืองทองก็ต้องบอกว่าเต็มทีมหมดแล้วนะครับในทุกตำแหน่งก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องของ เอส ซี จี เมืองทองที่มาอัปเดตกันฝากฝากแฟนบอลกิเลนผยองนะครับก็ถือว่าทีมพร้อมจริงๆในตอนนี้กาม่าได้อยู่กับทีมมานานพอสมควรนะครับได้รู้วิธีการแท็กติกต่างๆสำหรับนักเตะเมืองทองในตอนนี้ซึ่งเป็นยังบลัดซะส่วนใหญ่นะครับดาวรุ่งก็เยอะแล้วก็มีตัวเก่าประคองอยู่ก็ถือว่าโอเคสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองนะครับอ่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของพี่เจชนาธิปกันอีกหน่อยดีกว่า เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่เจเนี่ยต้องบอกว่ามีชื่อเสียงอย่างมาก แล้วก็ได้รับคำชื่นชมพอสมควรจริงๆนะครับ ในเกมที่ซัปโปโรบุกเสมอวิกตะเซนได สองต่อสอง ทั้งที่ซัปโปโรเหลือ สิบ คนและตามหลัง สองศูนย์ และอีกอย่างพี่เจชนาธิปทำประตูได้นะครับ ซึ่งพี่เจชนาธิปเนี่ยเขาได้ออกมาเผยถึงจังหวะโหม่งทำประตูจังหวะนั้นนะเขาบอกว่าน่าสนใจตรงที่พี่เจเนี่ยเขาบอกว่า หลังจบเกมนั้นเนี่ยในปีเนี้ย เขาขอให้ทางสตาฟโค้ชและทีมงานให้เอาเทปบันทึกการเล่นของเขาอ่ะมาบอกวิธีว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนบ้างในทุกๆเกม ซึ่ง เป็นสิ่งที่ดีอย่างมากนะครับว่าควรจะเล่นตรงไหนว่าจะเพิ่มในส่วนไหน ซึ่งในปีนี้เนี่ยพี่เจเขาจะดูวิดีโอการเล่นของตัวเองตลอด แล้วก็มาวิเคราะห์กับโค้ชมิชารวมถึงโยโมดะหรือใครหลายๆคนเนี่ยว่าต้องเพิ่มจุดไหนต้องปรับปรุงจุดไหน แล้วก็จุดไหนดีแล้วนะครับ แล้วพี่เจบอกว่าตอนนี้ก็พยายามดูตัวเองเล่นในการเล่นฟุตบอลในทุกๆนัด พยายามดูว่าทำยังไงถึงจะได้ยิงประตู จนในที่สุดเนี่ยก็โค้ชก็บอกว่าสิ่งแรกคือต้องเข้าไปในกรอบเขตโทษเยอะๆ ซึ่งเขาก็ทำตามที่โค้ชบอก และที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยซ้อมลูกโหม่งเลย แต่มันเป็นจังหวะมากกว่าที่ทำให้เขาเนี่ยโหม่งประตูได้ ซึ่งอย่างที่ทราบผมเคยบอกไปแล้วนะครับ สามประตูจากลูกโหม่งของชนาธิปสงกระสินเนี่ยเป็นลูกที่สำคัญทั้งนั้นในเกมเสมอเซเรโซ ในเกมชนะวีเวเลนางาซากิ และในเกมเสมอเซนไดนะครับ ซึ่งพี่เจเขาบอกติดอารมณ์รอยยิ้มบอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยซ้อมโหม่งเลยนะ แต่ก็ดีใจที่โหม่งได้ ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธใหม่ของตัวเอง อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของพี่เจ แล้วก็มีเรื่องของ Soccer Digest นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังของญี่ปุ่น เขาได้ออกมาตัดคะแนนบรรดานักเตะ ของฟุตบอลเจลีกที่แข่งขันในแมตช์ที่ห้าที่ผ่านมานะครับ ซึ่งปรากฏว่า Soccer Digest เนี่ยเขาให้คะแนนพี่เจชนาธิปเจ็ดคะแนนนะครับ แล้วก็ให้เป็น Man of the Match ในเกมที่ซัปโปโรบุกเสมอเซนไดสองต่อสองนะครับ ซึ่งคะแนนเจ็ดคะแนนเนี่ยมันไปเทียบเท่ากับนักเตะซูเปอร์สตาร์เจลีกคนอื่นๆจากทีมฟอนตาเล่จากทีม เอฟ ซี โตเกียวจากเซเรโซโอซาก้าถึงนั้น คือ Soccer Digest เนี่ยเขาไม่ได้ให้คะแนนนักเตะเยอะเวอร์ขนาดที่แบบเก้าสิบคะแนนนะครับ ให้ เจ็ดแปด คะแนนเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับสูงแล้ว ซึ่งพี่เจเนี่ยได้คะแนนจากเว็บนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยได้คะแนนเจ็ด ได้คะแนนแปดแทบตลอดนะครับ มีนัดไหนที่ไม่ค่อยมีส่วนร่วมเนี่ยจะได้ประมาณสักห้าสักหกแต่ไม่เคยต่ำกว่านี้นะครับ ถือว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยเขาติดตามพี่เจมาอย่างยาวนานอย่างมาก และการให้คะแนนของเขาเนี่ยมันก็มีเหตุผลที่มาที่ไป โดยการที่เขาให้พี่เจเจ็ดคะแนนเนี่ยและพร้อมให้กับ Man of the Match เขาบอกว่าชนาธิปเนี่ย มีความสามารถอย่างมากในเกมเจอเซนไดโดยเฉพาะการบุกและการพาบอลไปข้างหน้าหลายครั้งอีกอย่างยังเป็นคนโหม่งประตูเบิกล่องให้ทีมก่อนตีเสมอได้ซึ่งทำให้ทีมซัปโปโรเนี่ยเก็บหนึ่งแต้มสำคัญจากเวลกตะเซนไดได้สำเร็จนะครับแล้วก็เรื่องของการบาดเจ็บต่างๆตอนนี้ไม่มีนะครับพร้อมสุดๆที่จะลงเล่นเกมต่อไปเพราะโปรแกรมของชนาธิปแล้วก็ซัปโปโรเนี่ยโหดมากๆนะครับในสองเกมต่อไปเปิดบ้านเจอ เอฟ ซี โตเกียวเปิดบ้านเจอมารินอสซึ่ง ถ้าสองเกมนี้ชนาธิปโชว์ผลงานได้ดีผมบอกเลยชื่อเสียงของเขาจะดีขึ้นกว่านี้แน่นอนเพราะเป็นสองทีมยักษ์ใหญ่ของฟุตบอลเจลีกในปัจจุบันนะครับแล้วก็ปีที่แล้วสองทีมนี้เนี่ยก็ลุ้นแชมป์กันจนถึงนัดสุดท้ายก่อนที่จะเป็นมารินอสของโกอุ้มคว้าแชมป์ไปครองนะครับก็ติดตามกันได้ วันพุธนี้ที่ยี่สิบสองจะเจอกับ เอฟ ซี โตเกียวแล้วก็วัน ประมาณวันเสาร์หรือนั่นแหละประมาณวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมเนี่ยจะเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสซึ่งเป็นนักฟุตบอลไทยเจอกันชนาธิปจะได้ดวลกับโกอุ้มก็น่าติดตามจริงๆนะครับติดตามถ่ายทอดสดกันได้ที่ทางสยามสปอร์ตนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยผมพากพี่เจสองแมตช์เลยคือแมตช์ที่เจอกับโตเกียวแล้วก็แมตช์ที่เจอกับมารินอสก็ติดตามและส่งกำลังใจให้กับพี่เจชนาธิปกันได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมต้องพานุวัฒน์กันได้และอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมกันด้วยวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ